เฮ้ยเฮ้ยจอดรถ นี่พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ
ไหนคุณบอกว่าจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดกับหัวหน้าไง
ทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะ มน เธอเองก็เป็นเพื่อนที่ฉันรักที่สุดนี่
ก็จีนเธอยุ่งไม่ใช่หรอ ไม่ค่อยมีเวลาให้พี่เซินเขาอะในฐานะเพื่อนรักของเธออะฉันเลยต้องมาทำหน้าที่แทนเธอไงล่ะ โอ๊ะอุ๊ยตายละ ผมยุ่งไปหมดเลยอะทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า หน้าโทรมๆนะ มามาเดี๋ยวฉันช่วยเอง
อ้าวมน ตั้งแต่เลิกกันไปอ่ะ ไม่เจอกันนานเลยนะ ช่วงที่เราคบกันอ่ะ ผมไม่ค่อยมีเงิน เลยไปกันไม่รอด คุณมีแฟนใหม่แล้วนี่ ดีใจด้วยนะ
ไม่ใช่นะว่าซ่านเขาเป็นแค่เพื่อนเฉยๆอะฉัน ฉันแค่หยอกเพื่อนรักฉันเล่นน่ะ
นี่คุณหมายความว่าไงอ่ะ
ก็ว่าซ่านน่ะเขารวยกว่าคุณไง ดูไม่ออกหรอ ว่าฉันกับเขาอะเหมาะกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก
ขอโทษนะ ผมไม่รู้จักคุณอ่ะ ขยะก็คือขยะ มันควรอยู่คู่กับถังขยะถึงจะเหมาะ ทีหลังอ่ะ ก่อนจะรักคนอื่นอ่ะ รักตัวเองให้เป็น